เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับ SwordSlayer TV นะฮะ วันนี้เราก็มาเล่น กันในเซิร์ฟของชาวต่างชาตินะฮะ หรือฮัง
ฝรั่ง
เซิร์ฟนั่นแหละแม่งก็ชาวต่างชาตินั่นแหละไอ้ควาย
ไอ้แจ๊
นะฮะ หรือว่ากูมาเล่น Hunger Game นั่นเอง
ผมก็ไอคนที่ว่าบอกว่าจะเป็นรับบทเป็นตัวร้ายครับแต่นี้ก็ทีม
เอ้ยแต่กูเอ้ยคลิปนั้นผมลืมถ่ายฮะ
เพราะว่าเนื่องจากว่ามีสองคนครับ
คลิปนั้นลืมเปิดกล้องฮะ กูเลือกเนี่ยฮะ เวลาเราจะเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยคุณก็แค่คลิกขวาเข้า Hunger Game นะ ถ้าเกิดมึงจะเล่นนะ
ที่ขวาที่เข็มทิศแล้วก็เลือกขนมปัง
คลิก เข็มทิศพ่อง ผมหมายถึงเข้า Hunger Game เรียบร้อยแล้ว คุณจะเลือกสายหาอะไรก็เลือกได้ แต่กูเลือกแข่งกัน
ผมหมายถึงวิธีเข้าต่อยเอง
ก็เลือกมึงนี่ โอ้ นะฮะ อีก100 กว่าวิ เริ่มบิน เราจะไปหา Ender Dragon กัน
จะไปอีกเหรอ
บินแบบF5 F5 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 ตื้อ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 ดู
เดี๋ยวพี่ ก่อนที่คุณลีจะถ่ายคลิปนะครับก็ได้เซลฟี่เรียบร้อย
โซฟี่ก่อน
เซลฟิน
จะทำเป็นบาปนะปุ๊
คุณเล่นสายอะไรอะแคนการู
แม่งอยู่กลางน้ำกูก็เลือกแคนการู โดดสูงชิ
ก็จะมีหลายสายเลือกด้วยกันนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ลองอะไรมาแล้วก็นะ เล่นจะสายที่คุณเคยเอาง่ายๆ
แต่ผมอยากเล่น Berserker อะเอาจริงๆนะ
ให้คนมีคนขอทีม ฮินโน มีคนขอทีม
ฮะ
มีคนขอทีมอ่ะ
โน
<laughs> No หยุด
ง่ายๆ no
<laughs> โอเค
กูโนอย่างเดียวเว้ย นี่นะฮะ เวลาคุณบินขึ้นมานะฮะ แล้วคุณก็ลงนะฮะ คุณก็จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ไม่น่าเชื่อนะครับ
Ender Dragon
Ender Dragon ครับ
เอ๊ะ หาย
อ้าวหาย <laughs> นึกว่าจะขี่
แป๊บ
ก็สามารถขี่หัวได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขี่ไงถ้ารู้ก็บอกไปนานแล้ว
จะไป วิ่งเชื่อเอ็กซ์ลาเล็ก เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นแคนการูอย่างถูกวิธีเนี่ย
เหลืออีก1 นาที 20 วิครับ
20 พอง1 นาที 10 1 นาที5 4 วิ
20อย่ามาเถียง ตอนนั้น 80 วิโถมึงอย่ามา
เลยว่า11 วิ1 นาทีอีก10 วิ กูบอกแล้วไม่เชื่อกูไอ้ห่า
หรอ ไอ้บวยไม่มีขั้น
ไอ้บอสน่ะมึงไปด่าบอลหาพ่อง ไอ้อวยไม่มีคำ
บวยไม่มี ผู้อ่านที่ผมพิมพ์ไม่ได้ดีนะครับ
Fuck you นี่มึงต้องเจอนี่เว้ย
Fuck you baby ใครมาพิมพ์โอโลหรือเปล่าโอลา โอลาบาซิลทุย
นี่ฮะ เดี๋ยวเขาจะ รู้ไหมฮะ ว่าผมมันแปลว่าอะไร
ชอบรถไฟ
<laughs>
แต่ว่ามันคืออะไรนะครับผมกับโพลีได้ไปดูคลิปมาปรากฏว่าหาย
ของพี่ออยนะฮะ ผมเพิ่งดู
นะคะ
ผมไม่รู้เลยว่ามันออกตอนไหน แต่ผมไม่ค่อยได้แตะ YouTube ไงมัวแต่เล่นเกมไง
ชอบรถไฟแฟว
กระโดดดึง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 
เฮ้ย
4 3
4 3 2 1 0ตูมถุย
2 1 โอ้แผ่นดินสีขาว
ก็
ใครแฟบแตกวะ
จะให้เวลา 80 วินะครับในการแต่งตัว
มึงดูใครแฟบแตกไอ้อ้ำมึงเห็นไหมน้ำว่าว
ในการชิ่งนะครับหาของซัมติงอะไรสักอย่างนะครับ ได้ธนู
something baby ผมได้ TNT อ่ะ
เหมือนกูเลยกูได้สเต็กด้วยเยเค
โอ้ยผมได้สเต็กอย่างเยอะอะณจุดนี้ผมมี TNT อ่ะ
เฮ้ย โอ้ยาวิ่งเร็ว
เยอะด้วย TNT 49 อันด้วย
ลาวาสองถังเลยนะ
ยาพอยซันฮะ
กูลี่อยู่ไหนลี่อยู่ไหนลี่อยู่ไหนกูไม่มีอาวุธเลย
กูก็ไม่มี แต่กูมี TNT อาวุธหลักของกู อ้ามอยู่ไหนอ้ามอยู่ไหน
เฮ้ยคุณ นี่หลังกูเนี่ยกูอยู่หลังกูเนี่ย
นี่ Ender Pearl อยู่ไหน กระโดด กระโดด กระโดด
นี่ไงโดนดูดีดีดี
ดึง
ไปทางนั้นไปทางนั้นเร็วเร็วเร็ว
ดึง ดึง ดึง
ชิงชิงชิงไหนเดเฮ้ยอู้เขตกั้นชายแดนกลับไปทางนู้นครับ
โอ้ ไม่เป็นไรฮะ เราอาจจะขุดลงดินก็ได้นะ อีก17อีก16วิฮะ
คุณตรงมาทางนี้ตรงมาทางนี้เชื่อผมแล้วคุณจะ ล่มจมน้ำ
อีก 12วิฮะ โอ้โห จุบจุบ10
ชิงชิงชิงให้ไวครับ เวลาที่เหลือนี่ต้องชิงให้ไวครับคุณนี่หาแผ่นดินให้ได้ครับไม่ได้ครับ ไอ้ตรงนี้มีนี่ไงกูเจอแผ่นดินแล้ว อ่านน้อยนึง ตั้งหนึ่งบล็อกเลยด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ความรู้สึกว่าแหลกนะครับ
ผมรู้สึกว่าลื่นมาก คุณตามผมมา
แหลก
หนีฮะ เราต้องหนี เพื่อชัยชนะ ตอนสุดท้ายผมก็จะวาง TNT รอบไอ้อ้ำ
เฮ้ยผมว่าไฟเหอะเพราะว่ามันไม่มีแผ่นดินว่ะ ไฟเหอะ
ฮะ ไม่เป็นไรอ้ำ เราก็ขุดลงใต้น้ำดิ เออ ทัดฉลาด
จมน้ำ
กูไม่จม
ไม่เหลือ
เพราะอะไรรู้ไหม กูขุดดิน ไม่เอาแล้วโอ้ยเหี้ยแบงยาก อ้ำอยู่ไหน
เอาเลยเด้อ
อ้ำอยู่ไหน
มาสปาแล้วมาเลย
ไปทางไหนวะสปาวกูหลงทางแล้วเนี่ย
ตาม ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โอ้โหกูไม่ไปแล้ว
ผมจะไปทางถูกไหม
กูไม่ไปแล้ว นี่ครับ
ครับ
ถ้ามาสปาแล้วคุณจะเจอความชิบหายวายวอดครับ
ผมกำลังหาทางกลับสปาวเนี่ย
ไอ้พวกเกาะเพชรแม่งเต็มเลยครับที่สปาอะ
โอ้โหเจอบล็อกหนึ่งบล็อกนะโอ้โห
ภูมิใจ
ภูมิใจฮะเกาะหนึ่งบล็อก ฮาเลลูยา
โอ้เบบีโยเบบีโยเบบีโยโอ้ เบบีโย เจอไหนก็เจอไหนก็โอ้ ตัวเฮียเลยโอ้กูเจอตัวเฮียเจอตัวเฮียเจอตัวเฮียเต็มเลยเอายาพิษไปแล้วกูก็วิ่ง ยาความหลวงแปะ <laughs> นี่มึงรู้ไหมตอนนี้กูสู้ด้วยอะไร
ด้วย
ยา
การที่ผมหลงทางนะฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยเอ้ยต่อยเอ้ย ใช้มือต่อยโคตรเจ๋าอ่ะเฮ้ยอู้ขอของมึงตายแล้วขอของมึงตายแล้วขอของโอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ The Hurt
ผมอยู่ไหนเนี่ย
Critical Trigger อุ้ยอุ้ยอู้อู้อู้อุ้ยอู้ว้า แปะ เบลบีโอ
เห็นแล้วฮะพี่ชายดียัง
นี่มันยำอะไรอยู่กลางทะเลเนี่ย
เฮ้ยบอกหน่อยกับสปาวทางไหน
ไม่กลับบ่อย ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ซ้าย
ทางนี้เหรอ
หลัง
นี่เหรอ
หลังครับ
ด้านหลังผมเนี่ยเหรอ
เออ
ทางนี้เหรอ
เออ เบลบีโอ เบลบีโอ
แมปมันไม่โหลดอะ
เบลบีโอเบลบีโอโอ้ เกาะเพชรนี้ สู้
ผมฉลาดฮะนี่สิ่งนี้จะช่วยผมให้รอด
ได้ พี่ชีพเพื่อโลกใช่ไหม
โอ้โห
แล้วของมึงก็หาย
เฮ้ยแม่งมันตายได้ไงวะ
ให้ของมึงหายสาบสูญได้ด้วยไหมดูดิ
มันไม่ทันเก็บของของกูหรอก
ไปอันนั้นกันไอ้ดาบเหล็กอะ
ไหนอะ
ไอ้ที่เราเลือกสายกันอะ เป็น PVP นะครับ
อ๋อ แป๊บหนึ่งขอตัด เมื่อกี้ตัดคลิปเพราะว่ากลัวมีคนล่วงรู้
เพื่อ
password นะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากเล่น Hunger Game มาเล่นอันอื่นนี่เราเลือกได้แค่อันแรกอันนี้ VIP อันนี้ VIP บวกอันนี้ VIP บวกบวกฮะผมอยากเล่นนินจา
มันได้4 อันนะ
นี่ฮะแนะนำคุณเลือกอันนี้ฮะแม่งมีทั้งธนูไฟ
2 คูณ 2 ผมเลือกดาบผมเลือกสาย
คือ
PVP ครับคิด PVP
ฮะ
หรือดาบเพชรนะครับ ก่อนเหล็กนั่นเอง
ดาบเพชรกากาผมดาบเพชร เนี่ย ผมโหดกว่าอุ้ยเฮียตกเรือ
มีความคม มีความคมด้วยไฟเปล่า
กูมีไฟกับความคมเอ้ยมีไฟอันเดียวจะไฟเหรอ
ตบลีดีไหมเนี่ยตบลีดีไหมเนี่ย ใครวะใครวะอยู่ข้างล่างตกลาวา
นี่ตกแล้วไม่ตายนะฮะถ้าตกแล้วตายนี่กูตายตั้งแต่แรกแล้วโอ้บล็อกไดมอนด์ ลืมขุดทองเดี๋ยวเบะตุยเดี๋ยวเบะตุยนั่นไงตุยกูแล้ว
ลีโดตุยครับทุกคนทำยังไงดีก็ออกจะชิบหายดีครับแต่ ที่รู้กูลงมาแล้วพร้อมกับสายไฟเยอร์ ใครอยู่บนต้นไม้
กูไม่รู้ กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วหลงทางมั้ง นั่นไงเรือบิน เอ้ยใช่เรือบินไหมวะ เรือหอก หอรออเอา
เรือตายโหง
ลงมา
ใครตามหลังกูมายิงแม่งเต็มหน้า โอ้ยเหี้ยแม่งตีไกลโอ้โห
ใช่กระโดดลงลาวา
คนโง่
โคตรพ่อโคตรแม่โง่อะกูอะ
คนมันไม่ต้องใช้ขนนกกับ ทับคิด
โอ้ย
ทับคิดก็ได้ ทับคิดก็ได้ คิดเฉยๆนะ
คุณ
จะไปนะโตเกียวเย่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 
อ้ามฮะ ผมโดนลาวาตกลาวาตาย
ผมก็เหมือนกันครับ ทับคิดครับสาย PVP ครับโหดละ
เฮ้ยจะป เยอะ
เยอะเลย
ฟันแม่งฟันแม่งโอ้ฟัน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 
โอ้ ยใคร
ฟันโอ้ยโทษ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  ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะโทษไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ค่ะคิว
นั่น ต่อหน้าต่อตา
คุณเดียงยัง
อย่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไม่เรียกแต่กูไล่ล่าอยู่เย้
อ้าว
ไม่ทำไม่ได้อยู่
ผมรักเคนให้กู อะไรวะกำลังกระโดดจะไปลากเคนอยู่ดีๆแม่งโดนตกพุ่งปึ้ง
ดูความเวิ้งว้างอันใหญ่โหน
กูไม่ได้ติดจรวด สงสัยไอ้ ตัวที่ผม skin ที่ผม
กูลงมาหาคนที่นี่ไว้สายไฟตีไหมอ้าวมันดับครับโอ้โหนึกว่ากูดับ
skin สตีดอยู่
เย้เบลบีโยเฮ้เบลบีโยเยอะเลยก็ไอ้เหี้ยเลย
จะ ไม่เห็น แม่งกระโดดกันไปมานี่ กำลังดึงธนู
ผมจะไม่ไว้ชีวิตคุณลีแล้ว
อุ้ยเฮีย โอ้
อุยาปี
ผมกลับล็อบบี้
บาย
กลับแบบหน้าด้าน
บายบิบีบายบิบีบิบียาลาไนยาลายาลาไนกายาลายาลาไนกายาลาไนกา
ไอ้เบะ เฮ้ยชุบยา
โอ้เป็นบีโอโอ้เป็นบีโอ
ชุบปุ๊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 บไม่ได้แดกกูหรอกคือ
ยายายา
อาจจะ
ยากาเอโดตักตัก
เฮ้ยอ่ะเลือกสายแหละ
ออกไปแต่ขอบฟ้า
โอ้ยขี
สุดท้าย้
ขี้ขี้ตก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 
ลูกจ้างพระมาไม่เข้าใจ
จะปุ๊บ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 ใครวะ
จะกินก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ยเลย
ก็ตาย
บวยไม่มีควัน
ตาย
บวยไม่มีควัน
อ๋อ เมื่อกี้แม่งเผลอคิวไอ้อ้ำโดยไม่รู้ตัว
บวยไม่มีควัน ด่าแม่ง
เมื่อกี้ลืมกดชิปอะ เนี่ย ส่งลูกสมุน ไปหน่อยผมส่งลูกสมุนอยู่ ส่งลูกสมุนลงไปฮะ จะต้องฆ่ามันให้ได้แล้วผมก็ลงไปด้วย เอ้าแทบไม่มีใครอยู่ด้านล่างนั่นเลย
เดี๋ยวก็มีอ่ะเพราะกูจะไล่ฆ่ามึง
เอ้ยกระเด็นไกล
มึงหลบไปนี่คือมึงกับกู
อะไรเนี่ย กูโดนอีกคนฆ่า มึงไม่ได้กินกูหรอกไอ้อ้าวกูโดนคนอื่น
กูจะกินมึง
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ห่า ไม่ได้แดกกูง่ายๆหรอก
สู้กูไหม มึงสู้กูไหม
มาไหมล่ะ
เอาสิล่ะ
ตัวต่อตัวตูดต่อตูด เอาแม่
อยากหนึ่งหนึ่งกับมึงว่ะเหี้ยดัดจริตที่มึงหล่อ
มึงอะไรคิดว่าตัวเองหล่ออีกฮะ
มองนี้กูมองหน่อยทำเป็นอายไม่มาไม่ได้สักปี
เอา กูไม่เคยอายเว้ย อุ้ยใครตบวะ
ฟักยู
กูเข้าใจแล้วใครตบจุ๊บอาย
ว่ากูจะฆ่ามึง headshot
แม่งเป็นพิมพ์ค้าง
headshot ครับ
เป็นจังหวะที่เป็นพิมพ์ค้าง
nice shot เลยเย็ดเย่
มันเป็นจังหวะที่แป้นพิมพ์กูค้าง
เป็นกรรมจริงๆนะครับทุกคนจำไว้
เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครแม่งตีแล้วแม่งไม่เป็นไรมึงโปเหรอมึงโปเหรอโปเหรอเฮ้ยเจอ
โตดับเลยต่อหน้าต่อตาครับท่านโอ้โหโอ้โหโอ้โหใครวะใครเล่นสายไฟวะมาตีกูเนี่ยบังอาจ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 มึงเป็นอาบังแล้วอุ้ยตกแล้วตกแล้ว
เฮ้ยจะเฮ้ยจะมึงตกลาวาไปมึงตกไปได้ไหมมึงตกลาวาไปได้ไหมเอ้ยอย่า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 กูฟันมึงไม่โดนไอ้เฮียแม่งโปฟันไก่แบบว่ามันมีโปเหรอ
โอ้มันใจ
แม่งกูฟันไกลเท่ามันแม่งกูยังฟันไม่โดน
เฮ้ยเอาเต็มหน้าแล้ว เต็มหน้ามันนะไม่ได้เต็มหน้ากู
เออจะออกไปแตะขอบฟ้าเฮ้ยปุ๊บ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 ลุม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 กระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบเอ้ย
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูไอ้สัส
อ่า เอานี้ดีกว่า
ถ้ากูเจอนี้นะ หนุกแน่
ฮะ
ถ้ากูเจอมึงนะหนุกแน่
หนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ หนุกที่ได้
เอ้ยจุ๊บปุ๊บเอ้ยฟันไม่โดนฟันไม่โดน
ถอยหลังเนี่ย
ฟันไม่โดน ฟันไม่โดนฟันไม่โดน
บอกบอยเยอะ จะแตกสามัคคีกันแล้วครับตอนนี้
กูยิงลูกธนูอยู่เนี่ยโอ้
อ้าว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า
ตายยัง
โมจัง เฮ้ยอะไรวะโมจัง937
แอดไปแอดมินโมจังเปล่า
เฮ้ยโมจังโอ้พระเจ้าเราเจอโมจัง
ตัวจริงเสียงบอมต่ำ
ตัวจริงแต่เสียงปลอม เออเนอะ จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยเล็งหัวเล็งหัว
กูอยู่ไหน
ปุ๊บจะโอ้โดนอีกคนหนึ่งกูเล็งอีกคนแม่งไปโดนอีกคน
นี่โดนตุย ต่อหน้าต่อตา นี่มึงไม่ซุ่มแล้วเหรอ
ไม่สู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
นั่นมึงไม่ใช่เหรอที่จะโดนซุ่ม
จะปุ๊บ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 เออเยี่ยไม่โอ้โหต่อ
นี่คือช่วงแตกสามัคคีนะครับ
จะแบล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 
เย้
กูโดนลุมตุ๋ยไอ้เหี้ยแม่งลุมตุ๋ยสัตว์
มึงรู้ไหมใครฟันมึงบ้าง
ใคร
กูตัวกลางเลย
แต่แม่งก็ไม่ได้ฆ่ากูอะ
แล้วไงต่อ
เฮ้ยเมื่อกี้ไอเอ็มเห่าเปล่าวะ เสียงคุ้นๆ
หมาเอ็มนะครับก
ไอเอ็ม็เห่าอะ เห่าทำไมวะน่ะ
เอ็มไม่รู้เรื่อง เอ็มไม่รู้เรื่องเอ็มไม่รู้เรื่อง
จุ๊บปุ๊บปุ๊บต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 บ
นี่โดนตบ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ตบไอลิให้
มึงก็พิมพ์ไปดิ
สวัสดีครับ
กูเล็งไว้บนนี่เลย
ยิงโดนซุปฟันนะ จะไปตายซุปฟันนะ
เฮ้ยจะปึ๊บปึ๊บลงแล้วฮะลงแล้วฮะ เฮ้ยจะ
กูแบบเดือดเจ๊ก
กูวิ่ง แฟดจัมแฟดจัม
กูแหลก
แฟดจัมฮะแฟดจัม
เฮ้ยลองหน่อยนี้คิดถึงอ่ะ คิดถึงอ่ะ
แต่กูไม่คิดถึงมึง
คิดถึงคิดถึงคิดถึงโอ้ ไอ้เหี้ยนั่งรัด ไอ้เหี้ยนี่นั่งรัดมึงรัดหัวมึงรัดหัวโอ้ อย่ามาดูถูกครับชนะครับ อย่ามาดูแพงครับถุย
นึกว่าจะดูตูด แม่งอย่ามาดูตูดครับอะไร
อีดอกนี้อยู่ไหนวะอีดอกนี้อยู่ไหนวะ
ปึ๊บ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 
เฮ้ บัตรพันเยเฮ้บัตรพันเยบัตรพันเยบัตรพันเย ดับไปอีกหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย แอะ ทีนี้อยู่ไหนวะ
ดับ เอากูเลือกผิดสาย
เป็นสาย
เป็นสายดาบเหล็ก
บ้า
สังงั้นอ่ะ เฮ้ยเอ้ยพี่ชายพี่ชาย
อ้าวไอ้สัสเอาดิเอาดิกูด่าเพชรนะมึงกูด่าเพชรนะมึง
กูดาบเหล็กนะมึง
ไกโปตีไกโปตีไก มึงมีโปตีไกนะมึง
มึงมีแต่กูไม่มีอ่ะเอาไงฮะ
เย้ กูหนีกันรอเลื่อนรีเจน รีเจเนเรชั่น เฮ้
กูจีโอ้ย
มาตะพันเยเฮ้ มาตะพันเย
เฮ้ยแล้วกูคิวไอ้อัมด้วยนะ
เฮ้ มาตะพันเย
อุ้ยเชี่ยลืมจะกดชิปแม่งไปกดคอนโทรล
ไป เฮ้มาตะพันเยเฮ้มาตะพันเยมาตะพันเยมาตะพันเย
มึงทำอะไรพวกกู มึงทำอะไรพวกกู
เฮ้ มาตะพันเย
มึงทำอะไรมึงทำอะไร แล้วกูก็คิวเขาอีก
เขาเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตใช่ไหม ไปลงไปดี
ลงไปดีโอ้งั้นกูลงไปก็ได้ เดี๋ยวจะ
กลางอากาศ
มาอย่างวะ
เยี่ยมไอ้เยี่ยลี่เหรอวะ
อยากรู้ใช่ไหมลองมองขึ้นมาด้านบนสิ
เงาอะ เฮ้ มาสะพันเย่เฮ้ มาสะพันเย่มาสะพันเย่มาสะพันเย่เฮ้มาสะพันเย่เฮ้ มาสะพันเย่อย่าละเลยเกอย่าละเอ๊ะ เอ๊ะเผลอเรื่องสายดาบเหล็กกันจะ
What the fuck? เฮ้ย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 
กูเห็นลิลี่เอ้ยไงต่อหน้าต่อ ลีผู้น่าสงสารผู้น่าสมน้ำหน้ากำ
อัมบูนาอัมผู้หำน้อยกระเจียวน้อย
ลีผู้บวยลีผู้ไม่มีคอน
อ๋อก็กูไม่ใช่พวกซิทคอนบาคอนอะไรประมาณนั้นไง
ล่ะ
เออมึงอะบาคอนกูรู้
แล้วมึงก็เป็นราชาอาเบะไอ้ดัด
แสดงว่ามึงซึน
อะไรวะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก
มึงอยากรู้อ่ะ ถ้าคุณจะรู้อ่ะมึงถามนะ
มึงไม่รู้แสดงว่ามึงกากกันนะเออจะไอ้เหี้ยไม่เขียวตรงที่กูต้องการเสี้ยวนิดนึง
นั่นไงดับไปต่อหน้าต่อตาครับ
ดับอย่า
เดดีเดดีเดดีเด
เฮ้ยสวัสดีหนุ่มๆ
เฮ้ย เข้าแล้วเฮ้ย
กูกำลัง ฮะ
ว่ามันคือ
ไม่กูกำลังเล็งไอ้ที่มันอยู่ด้านบนนี่อยู่ แม่งลืมกดกระโดดว่ะเออเจอ
เฮ้ยบอสพอนเย่เฮ้ยบอสพอนเย่มึงมีโปรตีไกลเลยสัส
เจอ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 
เฮ้ยโปรทีม SwordSlayer TV มาจากไหนวะ
โอ้โห
ลีผู้เสียเอกราช โดยการขายตูด
อ๋อมึงขายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรอดอยู่เว้ย
เจ เล็งอยู่
กูแหลกว่ะ
กูนึกว่ามึงเน็ตหลุดนั่นน่ะเห็นยืนอยู่ที่ลอยฟ้าอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงไปดี ลงไปดี รออะไรอ่ะลงไปดี
โอเค
การไล่ล่าเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยววิ่งกระโดดก็กับเร็ว วิ่งกระโดดก็กับเร็วไอ้
ฝัดจำฮะฝัดจำฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฝัดจำฮะผมบอกเลยฮะผมฝัดจำ
มานี่ มานี่หน่อยดี
ฝัดจำเว้ย
เอ็มเฮาอีกแล้ว
โอ้ยกระโดดลงลาวา
ตกแรกตกแรก บิงโก
โอ้ยเหี้ยแบบกระโดดแบบหน้าด้านๆลงลาวา
เอ้ยอย่าเลยก็
เฮ้ยจะแบบ
แผนการขึ้นสูงสำเร็จครับ
สวัสดี มึงโดนกูแดกแล้วล่ะ
ใคร มันอยู่ไหนของมันวะ
กูฆ่าเขาอะไมเวอร์อะไรวะ ซิทคอนไมเวอร์อะไร
ยาลาเนกาอาเบะ มันคืออาเบะ
อ้าวกูรู้ว่ามึงเป็นโซตะ ใช่ไหม
มันคือซอมบลี อุ้ยเกือบลงแล้วว่ะชะตากรรมเดียวกับอย่างนี้
อ้าวมึงเป็นโซตะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่น่าเชื่อ มึงจะเป็นโซตะ
นี่ก็คือโคตรเกย์ตำนาน
โอ้โหเหี้ยโอ้โหไอ้อ้ำเป็นโซตะ
ไอลีไรดุน
มึงรู้ไหมไอเอ็มเป็นยาโอยเว้ย
ใครยิงกูวะเต็มหน้าเลย
ซอยซอยแม่งซอยแม่งซอยแม่ง
ซอยแรงซอยแรงตุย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 
ซอย
กูต่อยใครไม่รู้กูฟันโดนทุกดอกเลย
ตุยอ่ะ
ไม่ฟันไม่โดนกูเลยอะ ไอ้เจ้ากูฟาดหน้ากูไปเลย
อะ
อะ
ใครเอาซุปฟาดหน้ามึง
โอ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ เดี๋ยวเรา
เอ้ยกูลงมาแบบ ฟันเลยฟันเลยฟันเลย
เดี๋ยวลีอยู่ไหน
กูคิวแต่กูก็โดนคิว เข้าใจไหมอ้ำ
เวรกรรมมีจริง
และอาหารงั้นก็ขอ
เฮ้ย
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อย่างนี้กูเจอคนเรียกไปไปแอน เรียกว่า
สวัส ดีครับ
กูมาปะทะกูเฉยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ